สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้บะครั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเชลซีวันนี้ สิงห์ไม่เน้นเชลซีไล่เจ้าคราสโนด้ายืดสถิติไร้พ่าย สิบสี่ เกมติด โดยงั้นที่ผมทางเชลซีซึ่งคว้าแชมป์กลุ่มเข้าไปเล่นในรอบต่อไปแล้วเกมนี้โรเตชั่นผู้เล่นหลายตำแหน่งก่อนจะเป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอคราสโนด้าเป็นต่อหนึ่งเพิ่มสถิติไร้พ่ายทุกรายการไป สิบสี่ เกมติดต่อกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยงานนี้นะผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายของกลุ่ม อี ระหว่างเจ้าถิ่นเชลซีที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบหกทีมสุดท้ายฐานะแชมป์กลุ่มแน่นอนอยู่แล้วพบกับทางคราสโนด้าที่ตกรอบไปแล้ว โดยเกมครึ่งแรกนะผมในช่วง ยี่สิบสี่ นาทีแรกนะฮะโอกาสส่องเข้ากรอบผลแรกของทางคราสโนด้ากลายเป็นประตูบุกมานำเชลซีไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ทันทีหลังวิกเตอร์คาเรสันหักบอลคืนให้กับทางเรมี่กาเบลล่าซัดเสาแรกผ่านมือเกป้าอลิสบารากาเข้าไปนั่นเอง กระนั้นแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีสิงห์บลูมาได้ลูกที่ยิงจุดโทษหลังแทมมี่อับราฮัมโดนไคโยเซนเตอร์แบ็กอาคราสโนด้าคนนี้ทำฟาวล์ล้มลงไปก่อนและจะเป็นจอร์จินโญ่คนนี้ทำหน้าที่ยิงจุดโทษเข้าไปไม่พลาดนะฮะ ให้เชลซีไล่มาเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่ง โดยเจ้าถิ่นโหมบุกหนักนะฮะผมนาทีสามสิบแปดไอ้หนูบินรีกิมอลได้โอกาสส่องนอกกรอบบ้างแต่บอลยังเบามือไปเข้ามือเยฟเกนี่โกรดอฟนายด่านทีมเยือนนั่นเอง ถัดมานะผมนาทีที่ สี่สิบเอ็ด นะฮะก็เป็นมาเทโอโควาซิส ได้ส่องนอกกรอบบอลพุ่งไปฉลับเรมี่กาเบล่าออกหลังและก็จากลูกเตะมุมต่อมาเซซ่าอัสริกวยต้าเปิดบอลมาเข้าหัวทัมมี่อับราฮัมขึ้นมงบอลหลุดกรอบออกไป ช่วงเวลาบาดเจ็บนะผมหนึ่งนาทีกิมอร์คนนี้ก็เรียกฟรีคิกนอกกรอบกว่า ยี่สิบสอง หลาแต่จังหวะนี้ไคส์ฮาวเวิร์ดนั้นปั่นข้ามกำแพงออกหลังไปได้ไกลแบบไม่ได้ลุ้น จบครึ่งแรกเชลซีเสมอกับทางคาโซด้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง มาตอนที่ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเก้านะผมเมื่อทางจอร์จินโญ่เนี่ยครอสจากด้านขวาเข้ามาให้กับทางมี่อับราฮัมขึ้นโขกหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดาย ทำมาอีกแค่ทีเดียวบินรีกิมอร์ก็ผ่านบอลไปให้กับทางไคส์ฮาวเวิร์ดนะฮะซัดด้วยซ้ายจากนอกกรอบแต่บอลไปฉลับติดอีกอร์สโมนิคอฟออกหลังไปนั่นเอง โอกาสของสิงห์บลูนั้นยังมีมากกว่านาทีที่หกสิบเจ็ดนะฮะเมื่อแทมมี่อับราฮัมตะบอลด้วยซ้ายแต่บอลก็ยังไม่ผ่านมือเยฟเกนี่โกรดอฟที่ปัดออกไปได้อีกครั้ง ลูกทีมของแลมพาร์ดยังโหมบุกเข้าใส่มากกว่านาทีเจ็ดสิบสามอันโยวริชนะฮะผ่านบอลให้กับทางไคส์ฮาวเวิร์ดลองยิงด้วยซ้ายแต่บอลก็ยังไม่ผ่านมือในด่านของคราสโซด้านั่นเอง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะฮะจบเกมเชลซีเสมอกับทางคาสโนดาเป็นต่อหนึ่งแบ่งแต้มกันไปทีละหนึ่งคะแนนโดยสิงห์บลูนั้นคว้าแชมป์กลุ่มไปนานแล้วมีเพิ่มทั้งหมดสิบสี่คะแนนส่วนซาบิยานั้นนัดสุดท้ายเนี่ยบุกไปชนะแบรนด์ไปสามต่อหนึ่งมีทั้งหมดสิบสามแต้มซิลรองแชมป์กลุ่มผ่านเข้าไปเล่นรอบสิบหกทีมสุดท้ายเช่นกันขณะที่ทางคราสดาได้สิทธิ์ไปเล่นถ้วยใบเล็กของยูโรปาลีกเป็นที่เรียบร้อย ส่วนรายชื่อของผู้เล่นทั้งสองทีมที่ผมทางฝั่งเชลซีนั้นใช้ระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้แก่เกป้า สวรากาเซซ่า อัสริกวยตาอันโตนิโอ รูดิเกอร์อันเดส คิเทนเซนเอเมอร์สัน พามิเอรี ชอจินโย มาเตโอ โควาซิส บินบรีกิมอล ไคส์ ฮาเวิร์ด ชามี่ อับราฮัม และก็ฟาอุสติโน อันโยรินนะฮะ ส่วนทางฝั่งคาสโซดานั้นใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ก็ได้แก่ เยฟเกนี กอร์ดอฟ อีกอร์ สโมนิคอฟ อเล็กซานเดอร์ มาติโนวิช คาโย คริสเตียน รามิเลส โทนี่ วิเฮนา คริสโตเฟอร์ ออสัน วันเดซอน เรมี่ กาเบล่า วิกเตอร์ คราซัน และก็มาคุส เบิร์กนะฮะ เป็นว่างานนี้ผมเชลซีของเรานะฮะ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะผมเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้ม เพราะยังไงเชลซีก็เข้ารอบอยู่แล้วนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ไม่ใช้ผมขอได้ไหม มิลานเล็งสอยบรูดิเกอร์ในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยกันนี้สื่อดังในอิตาลีนะผมรายงานมาว่าจูเวนตุสและก็เอซีมิลานจับตาสถานการณ์ของอันโตนิโอ รูดิเกอร์แนวรับเชลซีอย่างใกล้ชิด โดยคาดการณ์กันว่าพร้อมจะคว้าตัวมาร่วมทีม แต่สิงห์บลูนั้นจะส่งไปเล่นแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้ พร้อมออปชั่นย้ายถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยกันที่ทางจูเวนตุสนะผมและก็เอซีมิลานนั้นสองสโมสรดังแห่งศึกเกาโชเซราตรี ตกเป็นข่าวนะผมแสดงความสนใจอยากจะได้ตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์เซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันจากทางเชลซีในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้จากการเปิดเผยของเกาโชแมคคาโตสื่อดังในเมืองมักกะโรนีนั่นเอง โดยงานนี้รูดิเกอร์กลายเป็นส่วนเกินในยุคของผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดไปแล้ว และตอนนี้ทำให้นักเตะเริ่มคิดที่จะโบกมือลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยจากการรายงานล่าสุดระบุเลยว่าม้าลายจูเวนตุสกับปีศาจแดงดำกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด โดยสำหรับตอนนี้มีการคาดการณ์กันว่านะครับผมเชลซีก็พร้อมจะปล่อยลูดิเกอร์คนนี้ออกไปด้วยสัญญายืมตัวในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งในฤดูกาลนี้ พร้อมทั้งออปชั่นในการย้ายไปเล่นแบบถาวรกันด้วย ซึ่งค่าตัวก็ประมาณ สิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณราว หกร้อยแปด ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์หน้า ทั้งนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ ซึ่งได้เล่นแค่เกมเดียวในลีกฤดูกาลนี้ ต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองหลังจากที่เชลซีนั้นคว้าตัวเตียโกซิลวากองหลังมากประสบการณ์มาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ขณะที่ทางเคิร์ตซูมาก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะฮะ หลังจากที่ได้เล่นร่วมกับทางประกันหลังเลือดแซมบ้าส่งผลให้อนาคตของรูดิเกอร์กับทางสิงห์บลูนั้นมืดมนเต็มทีแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เนวิลชี้เหตุผลที่เชลซีมีลุ้นแชมป์มากกว่าสเปอร์ โดยมุมมองของทางแกรี่เนวิลนะผมให้เหตุผลว่าทำไมทำไมเชื่อว่าเชลซีนั้นมีลุ้นแชมป์มากกว่าสเปอร์ โดยกันที่ทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาของทาง Manchester United นะฮะเชื่อมาว่าเชลซีมีโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มากกว่าท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ แม้ว่าในเวลานี้ไก่เดือทองนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนก็ตามหลังเตะไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แต้มเข้ากับคะแนนของทาง Liverpool แต่ผลต่างประตูได้เสียนั้นดีกว่านั่นเอง โดยเนวิลที่เวลานี้ทำหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์เกมให้กับสถานีโทรทัศน์สกายสปอร์ตนะฮะแสดงความเห็นผ่านรายการพอดแคสต์ของตนเองมาว่าเชลซีเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับพวกผมพวกเขามีโอกาสจริงๆผมคิดว่าเชลซีนั้นมีโอกาสมากกว่าสเปอร์ในการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ โดยเชลซีมีนักเตะอย่างเอ็นโกโลกองเต้พวกเขามีเตียโกซิลวานักเตะเหล่านี้สามารถนำทีมไปถึงแชมป์ได้เลยพวกเขามีนักเตะที่ดีหลายรายนะฮะพวกเขาคุกคามคู่แข่งได้พวกเขาเอาชนะเซบีย่าไปได้ สี่ต่อศูนย์ และก็มาชนะลีดพวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนทีมและทำให้สิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดนั้นต้องการให้กับพวกเขาทำอดีตกองหลังปีศาจแดงได้กล่าวนะฮะ โดยในเวลานี้เชลซีรั้งอันดับที่สามของตารางคะแนนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนนตามหลังสเปอร์แค่ สอง แต้มเท่านั้นขณะที่ในถ้วยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แน่นอนอยู่แล้ว อ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเนวิลชี้เลยว่าเหตุผลว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่ดีของเชลซีก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ จะเอามาแทนเกป้าจริงเหรอเนี่ยเชลซีสนใจจะคว้านายด่านอูดินิเซ่เฝ้าเสา โดยงานนี้สำนักงานข่าวมอนโดอูดินิเซ่นะฮะได้เผยมาว่าเชลซีของเรานั้นมีความสนใจจะเซ็นสัญญากับทางฮวนมุโซผู้รักษาประตูอูดินิเซ่มาร่วมทีมในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานระบุได้ว่าสิงห์ครามเชลซีนั้นกำลังมองหาตัวแทนของเกปาสปารากานายด่านมือสองที่สอบหมดอนาคตกับทีมและน่าจะย้ายออกหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งพวกเขาเล็งเป้าไปที่มุโซโกวัยหกปีของอูดินิเซ่ที่ทำผลงานได้โดดเด่นในฤดูกาลนี้หลังช่วยทีมให้เสียประตูเพียงแค่ สิบสอง ลูกจากทั้งหมด เก้า นัดในลีกและก็เตรียมท่าทางมาเฝ้าเสาในตลาดหน้าร้อนนี้ ทั้งนี้คาดการณ์กันว่ามุโซจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณราว หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านบาทอย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่เชลซีเท่านั้นที่สนใจมือเก่ารายนี้ เพราะว่าทางปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็อินเตอร์มิลานนั้นก็กำลังจับตาสถานการณ์อยู่เช่นกันครับ อ่าแล้วผมไม่แน่อาจจะเห็นมาแทนเกปาในช่วงซัมเมอร์หน้าก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เดเด้หวังเชลซีใช้งานชิรูให้หนัก สาม เกมใน เจ็ด วัน โดยงานที่ผมดิเย่เดชองนะฮะเทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นห่วงเรื่องความฟิตของโอลิเยชิรูหลังจากเชลซีส่งลงสนาม สอง เกมในรอบ สี่ วัน และยิงไปทั้งหมด ห้า ประตูกันเลยทีเดียว โดยชิรูคนนี้กำลังเข้าฟอร์มนะผมจากการยิงประตูหลังจากซันโวคนเดียว สี่ ประตู ในเกมบุกเอาชนะเซบีย่าไป สี่ต่อศูนย์ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็ได้ลงตัวจริงจากครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ และยิงไปได้อีกหนึ่งประตูในเกมที่ชนะลีดยูไนเต็ดไป สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ ก่อนที่เชลซีจะมีเกมเจอกับทางคาโซน่าในคืนวันอังคารนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ทางเดชองเตือนชิรูมาว่าต้องได้โอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะ หากหวังติดทีมชาติฝรั่งเศสลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในช่วงกลางปีหน้า แต่ตอนนี้เทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสกลับกลายเป็นว่าเป็นห่วงเขาซะอย่างนั้น จะกรำศึกหนักมากจนเกินไป หากต้องเล่น สาม เกมในรอบ เจ็ด วัน โดยเขาได้บอกว่าเรานั้นพูดถึงโอลิเวียชิรูอยู่บ่อยครั้ง เขามักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ หลายๆอย่างที่พูดถึงเขาดูไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่นัก แต่เขาก็มีคาแรคเตอร์ที่แข็งแกร่งนะ เมื่อเราเรียกเขามา เขาก็ต้องยิงประตูได้ และหากเขายิงไม่ได้ก็ยังทำประโยชน์คนอื่นไม่ได้นะฮะ มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสำหรับเขา ดีสำหรับเขา สิ่งที่คนอื่นๆพูดทุกคนมีอิสระทางความคิดเท่าที่ต้องการ แต่ดูจำนวนประตูที่เขายิงได้ก็พอ ถ้าแลมพาร์ดตัดสินใจใช้งานเขา สาม วันต่อสัปดาห์ นั่นคงไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก ความพอดีเป็นเรื่องที่ดีกว่า เขาจะใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่เหมาะสม เขาขึ้นในศูนย์หน้าที่ที่สุดในเวทีระดับชาติเลยทีเดียวนะ นี่นะผมเป็นว่างานนี้เดชองก็ได้กล่าวปิดท้ายไปนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าชิรูคนนี้จะมีอาการบาดเจ็บไหมนะฮะ ถ้าเกิดว่าเล่นหนักแบบนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีนะฮะ